ครับอาหารเสริมครับให้วัวให้ควายครับ นี่ครับถ้าเราหมักนะครับหมักได้ที่นะครับจากสีดำ จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับนี่ก็คือสามารถกินได้นะครับ รวมแล้วโปรตีนประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ครับ วัวเราจะได้อ้วนๆครับผม เราผสมกับหัวอาหารก็ได้ ผสมกับรำก็ได้นะครับ เอาไปให้วัวกินครับ สนใจอยากได้ก็ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ขายไม่แพงครับกระสอบละหนึ่งร้อยบาท น้ำหนักต่อกระสอบก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมครับ กินเช้ากินเย็นก็ อยู่ได้หลายวันครับ ครับเหมาะสำหรับ หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งหน้าแล้งนะครับ